นี่นะฮะ EP นี้ก็มาดูการทำงานของพระเพิ่นครับ นะ แล้วก็ของเจ้าที่ภายในวัดเนาะ เพิ่นขยะได้เต็มเพิ่นก็มัดใส่ถุงนี่แหละฮะขึ้นใส่ซาเล้ง ขึ้นใส่ซาเล้งนะ เอาไปทิ้งที่บ่อขยะ รถเก็บขยะนะ นั้นมือหนึ่งจะเที่ยวพี่
บ่ได้นับครับผม
บอกเต็มที่คือทยอยมัดมือยังสิเลย
แม่นครับผม
ใส่เต็มซาเล้งแล้วก็ไป
ครับผม
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับโอ้มีบัตรพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขาร เป็นกรณีพิเศษหลวงปู่แสงยาวนะวโรนะครับอ๋อมีบัตรเป็นเจ้าที่ในวัดเนาะ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยเก็บขยะนี่ครับใช้ท้าย ซาเล้งนะแล้วก็จะมี พระภิกษุนะฮะพระอาจารย์พอดีนะพาลูกศิษย์ลูกหาพาเณรนะครับ นะยางเก็บขยะกัน
คุณปะ แล้วล่ะ ปะ เออ แล้วที่เป็นบ่เห็นมีบ่มี ที่จะเข้าได้ยินเลย
หลังจากที่เลาะดูบรรยากาศก็แวะที่ซุ้มนี้ฮะ กาแฟรสพระธรรมนะฮะ เป็นกาแฟสดพี่น้องโอ้นะ รสชาติกลมกล่อมมากนะครับ แอดมาหน้ามากเลยนะ ของมานั่งนะนั่งจิบก่อนฮะ ประมาณนี้ นั่งจิบไปก่อน รับไหมครับรถพระธรรม กาแฟรถพระธรรม โอ้นะ เป็น เป๊ปซี่เพิ่นว่า นางนากาใส่ฝากซองครับนะฮะให้พระบอลกดติดตามให้ พระบอลให้หลวงพ่อกดติดตามให้หลังจากเก็บขยะแล้วแล้วก็นั่งพักเหนื่อยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนะฮะของพระสงฆ์นะเพิ่นมานั่งกินน้ำกินทาอยู่นี่ฮะ ครับหลวงพ่อหลังจากเก็บขยะด้านนั้นแล้วไปเก็บด้านในต่อครับบัดนี้พักสักแม่กันบอกที่ไหน
ก็จะเดินพาลูกเดินไป แต่ที่มีขยะก็เก็บ
อ๋อครับผมเดินรอบวัดนี่เนาะ
เดินมาเรียนวัด
เอาขอบคุณอะไรครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ได้กดติดตามแล้วก็ได้ ฝากซ่องกับหลวงพ่อเพิ่นครับ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะครับในวัดให้ทุกคนเป็นกิจกรรมต่างๆเนาะ ที่พระสงฆ์ทำกันในวัดให้ทุกคนได้ชมกัน วันนี้ก็นั่งอยู่กับพี่อ๋อเนาะ พี่อ๋อก็
เฮ้ย ไม่
นะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับเห็นแกบอกว่าแกนั่งเฝ้าต้นไม้นะ
ครับ
โอ้นะเห็นบอกว่านู่นนะครับ
ไม่รู้ว่ามีใครจะมาชนอีกไหม
อ๋อรถไปชนเหรอ
รถตำรวจชน เฝ้าดูว่าใครจะมีรถใครชนต้นไม้ต้นนี้ไหม
อ๋อ รถตำรวจมาชนต้นไม้นะครับทีนี้ ก็เลยจะตัด อ๋อผมเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องต้นไม้เนี่ยผมใจวิวๆเลยนะ
ไม่ใช่ว่าตัดเรื่อยนะ
โอ้ไม่จับแล้วครับ โอ้นะครับ โดนมาแล้วนะแต่ว่า ผมจำได้วันนั้นพี่ก็โดนเหมือนกันตอนนั้น
โดนอะไร
พี่โดนหมายศาลมา <laughs> เอามันเป็นอดีตเนาะช่างมัน
ไม่เป็นประเด็นนะ
เรานี่นะ
อย่าไป
เมื่อเช้าเนี่ยเขา
ซีเรียสกับมัน
ผมถามคนที่เขามาที่เขาว่าอ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วใช่ช่องนี้ไหมพี่อ๋อบอก
มานา
ช่องพี่อ๋อบอกใช่ใช่ใช่จำได้เขาบอกตอนที่เป็นข่าวจำได้เขาจำได้ตอนที่ว่าที่เขาจับ
ข้าวเยอะ
ตำรวจจับพี่
พูดเอาอะไรเลิกพูด
เขาจำได้ตอนนั้น
พอ
ผมว่าจำได้ตอนไหนผมถาม
ลบคลิป ลบคลิป ลบคลิปทิ้งเลย
โอ้ เขาบอกจำได้ตอนที่ตำรวจใส่
ไม่ให้ลงนะไม่ให้ลงนะฟ้องนะนี่เบียร์หนึ่งขวด ฟ้องด้วยเบียร์หนึ่งขวด
นะเขาจำตอนนั้นแหละตอนเดียวตอนที่ตำรวจจับนั่นแหละ กับพี่อ๋อ ขึ้นรถดีโมแลน รถอะไรนะ รถที่มีตู้เนาะเขาเรียกว่ารถอะไรนะ
ไม่รถธรรมดานี่แหละ
อ๋อรถธรรมดา เป็นบรรยากาศครับมื้อนี้กัดมอๆแม่ๆน้ำกันนั่งทายไปนะครับกิจกรรมในวัดมีอะไรบ้างก็ถ่ายทุกคนได้ชมกัน นะงานหลวงปู่แสงนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับกับประมาณนี้ครับ
เสียงมาแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยฮะ ผม เข้าไปถามพระผมว่าหลวงพี่ผมก็ ไม่เข้าใจยังข้องใจอยู่นะครับพระผู้ใหญ่พระอย่างหลวงปู่เนี่ยเวลาเขา ประชุมเพลิงหรือว่าอะไร
ใช่
เวลาเขาเผาเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ย ทางสงฆ์เขาเรียกอะไรเรียกว่าประชุมเพลิง ประชุมเพลิง
ประชุมเพลิงกันนะฮะดูเลย
ประชุมเพลิง ผมเอ้าบอกครับ นะเป็นประชุมเพลิงนะเป็นประชุมเพลิง
ก็มีป้ายเขียนอยู่เนี่ยไปอ่านป้ายมาแล้ว
นะครับ อ๋อเป็นอะไรนะ
ประชุมเพลิง
ประชุมเพลิง นะครับเป็นประชุมเพลิงนะผมก็ถามพระเขาก็ว่าเป็นประชุมเพลิงนะพระเขาว่าเป็นประชุมเพลิง อันนี้จริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าผมถามก็ถาม
ก็ป้ายติดไปไงเลยเนาะ
อ๋อประชุมเพลิง
ป้าย เขาเรียกป้
ประชุมเพลิงสรีระสังขาร
ายพิธีการพิธีกรรมอะไรสักอย่างที่เขาเขียนไว้มันนั่นมันนี่
ห ลวงปู่นะครับหลวงปู่นะเป็นสรีเขาเรียกสรีระสังขาร
ประชุมเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่แสง
ประมาณนั้น
ยาน
ย
วโล
านวโร ประมาณนั้นครับน่าจะใช่อยู่ ก็เลยถามพระดูไม่เข้าใจไงกลัวพูดผิดพูดถูกก็เลยถามพระ
ที่ทำไมคุณนั่งข้างๆหล่อจัง ในกล้อง
อ๋อเหรอ
ในกล้องเนี้ย
อ๋อนี่เหรอผมก็แนมหาอยู่
<laughs> นี่หน้าตาดีนะ
อ๋อคนนี้ เออใช่ใช่ใช่แต่หัวเถิกหน่อยนึงนะ
ชื่ออะไรอ่ะ ในกล้อง ฮะ
หัวเถิกหน่อย
หัวเถือกด้วย โอ้ย
หัวละ
สาวมาปิดไปแล้วนี่
เออเออถ้าอายุมากกว่านี้ยิ่งอ้อลานจริงๆด้วย
เอารับมันดิ
ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อพี่อ๋ออยู่ตรงเนี้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
เข้ามาตรงที่คุณถือป้ายถือทางที่เป็นทางออกอ่ะเดินเข้ามาตรงมาเลย ถามเขาว่ากาแฟสดรสพระธรรม
ให้มันไปเลยไปไหนก็เจ้ากันปล่อยมันไปไม่ต้องให้มันมาใกล้
เออกาแฟสดรสพระธรรมนะ
กาแฟสดรสพระทาง
ครับผมเป็นกาแฟสดรสพระธรรมเดินตรงมาเลยอยู่ตรง
จ้าจ้า
มากัปตันก็นั่งอยู่นี่แหละ
สังเกตดูจะเจอต้นไม้ ใหญ่อยู่กลางถนน
มากัปตันก็นั่งอยู่นี่
ผมนั่งอยู่ตรงต้นไม้ ข้างๆต้นไม้ใหญ่ตรงซุ้มกาแฟสดรสพระธรรม
จ้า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 ขอบคุณมากมาก
เดินตรงมาเลยตรง ทางออกที่เป็นทางออกกันแหละเดินตรงมาเลย
เดิน
จ้าจ้า
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอ้
จาก
ค่ะ
ไหนครับจากไหนครับ
ยข้างหลังก็จะชนเอา
จากไหนครับเนี่ย ฮัลโหลจากไหนครับ
จากช่างพงค่ะพี่มานา
อ๋อช่างพงหมดเนี่ย
นั่นแน่
ผมเลยจำเสียงไม่ได้เป็นเสียงผู้หญิง
แน่แน่
โอ้เป็นเสียงช่างพงนี่เอง
เอ๊ะมี เสียงแปลกๆเนาะ
เออเสียงแปลกๆผมก็ว่าอยู่อ๋อเมียช่างพง
โนเมียยังพง
อ๋อเมียช่างพงนะครับผมก็ว่าอยู่เอาแม่มาต่อยเอามาเดี๋ยวมาเจอกัน
จ้าจ้าจ้า
ทำเสียงไม่ได้ที่แรกคิดว่าเป็นแฟนพี่นะ เสียงผู้หญิงคิดว่าเป็นกิ๊กเป็นกั๊ก
โอ้ยหนอกุยหนอกุยหนอ
ไม่ใช่นะเมียช่างพงโทรมาว่าอยู่ไหนเขาเดินทางมาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว
เอาเดี๋ยวเราจะเจอเมียช่างพงครับกับช่างพงกำลังเดินทางมาถึงแล้วเนาะ เอ้านี่ครับบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับเรานั่งอยู่ตรงนี้ วัด ดงสว่างธรรมนะครับ งานหลวงปู่แสงเนาะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ